สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปเกร็ดความรู้ตอนที่ 42 อาร์เจนติโนซอรัส สัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ อาร์เจนติโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์ซอโรพอดในกลุ่มไททาโนซอร์ ซึ่งกลุ่มไททาโนซอร์นะครับเป็นกลุ่มของซอโรพอดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นกลุ่มของไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยเหยียบย่ำบนโลกด้วยนะครับ โดยอาร์เจนติโนซอรัสอาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น เมื่อประมาณ 97 ถึง 94 ล้านปีก่อนคริสตกาลนะครับ ซึ่งฟอสซิลของมันนะครับถูกค้นพบที่อาร์เจนตินาทวีปอเมริกาใต้นะครับ ถูกค้นพบโดยกาลิเมอร์เฮเลเดียนะครับ ซึ่งในยุคที่อาร์เจนติโนซอรัสอยู่นะครับ มีสัตว์นักล่าชนิดหนึ่งนะครับที่คอยจะมาล่าอาร์เจนติโนซอรัสอยู่บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งมันออกหากินเป็นฝูงนะ ถ้ามันมาตัวเดียวนะครับ มันก็โดนอาร์เจนติโนซอรัสกระทืบเละแน่นะครับ นั่นก็คือจิแกโนโตซอรัสนั่นเองครับ โดยมันมีความยาวลำตัวประมาณ 30-40 เมตร และมีน้ำหนัก 50-80 ตัน แค่เท้าของมันนะครับ แค่ส่วนเท้าของมันเนี่ย ก็เท่ากับตัวคนทั้งตัวแล้วนะครับ โอ้โห อย่างใหญ่เลยนะครับ ซึ่งในวงไททาโนซอร์นะครับ ไดโนเสาร์ซอโรพอดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 รองจากอาร์เจนติโนซอรัสก็คือเจ้าปาตาโกไททันนะครับ ซึ่งเกร็ดความรู้ตอนหน้าผมว่าจะทำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเจ้าปาตาโกไททันนะครับ ทุกคนคิดแบบผมไหมครับ อยากให้อาร์เจนติโนซอรัสไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Dominion นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมอยากให้มันไปอยู่นะครับ เพราะว่าแบล็คคิโอซอรัสนะครับที่เคยเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในแฟรนไชส์จูราสสิกเนี่ยกลับตายลงในภาค Fallen Kingdom นะครับ ก็เอาเจ้าอาร์เจนติโนซอรัสมาแทนก็ได้นะครับ และให้มันยืนท่าเดียวกับใน Jurassic Park ภาคแรกนะครับ ที่แบล็คคิโอซอรัสยืนสองขาแล้วก็กินต้นไม้นะครับ นั่นแหละจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย